อ่ะโอเคตอนนี้ขึ้นมาก็ดู อะไรที่ของอะไรนะครับ อืมมีเบอร์ตรงเลยนะครับ พี โอ พี สองสี่สาม วาย เอ็น นะครับ โอเคเดี๋ยวจะเก็บ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ที่แน่ๆต้องลอง ก่อนใส่ต้องวัดไฟดูก่อนนะครับ ตัวนี้ช่างแมวเดี๋ยวจะใช้วิธีต่ออย่างนี้นะครับ เอาไฟ เอ ซี ผ่านโหลดร้อยวัตต์ตรงนู้นนะครับ มา บักกี้เข้าตรงนี้นะฮะตรงไดโอดบิดนะครับตรงนี้ อืมหรือว่าตรงตรงตรง L นี่นะครับ โชคอ่ะ ไม่ผ่านโชคก็ได้นะฮะ reactance เนี่ย เดี๋ยวเข้าตรงๆก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อน ก็ test วัดแรงไฟกันว่าตรงนี้มีไฟสามร้อย มาหรือยังนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยงต่างๆมาหรือยัง เราลองก่อนก่อนใส่ เอ ซี นะครับแล้วก็อย่าลืม discharge ไฟด้วยนะครับ โอเคที่มันบักกี้ผ่านโหลดตรงโน้นนะครับร้อยวัตต์ เข้าตรงนี้นะครับ จุดนี้หรือตรงนี้ถ้ามองง่ายๆก็คือเข้าตรงไดโอด ไดโอดบิดตัวนี้นะครับ ตัวดำๆนี้นะฮะ rectify ตรงนี้นะครับ ที่ตรง heatsink ข้างอ่า C filter นี่นะฮะ ไม่งั้นต้องคอยปิดเปิดตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็คือตัดปัญหาไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเสียบปลั๊ก ดูไฟตรงโน้นนะครับว่า ติดแล้วอ่าติดระดับนะครับไม่มีอะไรช็อตนะครับ ไม่มีอะไรโหลดในวงจรนะครับ โอเคตรงนี้ก็ตั้งเป็น เอ ซี ก็แล้วกัน ก็ได้นะครับบวกลบไม่ไม่มีบวกลบอ่า โอเคไฟมาแล้วนะครับผ่านโหลดสองร้อยโวลต์นะครับ ต่อไปเช็ค ดี ซี สามร้อยโวลต์ตั้ง หนึ่งพัน โวลต์ A ดี ซี นะครับสีขาว ตัวนี้บวกบวกอยู่ด้านบนลบอยู่ด้านล่างนะครับ จุดนี้ ปาบ มาแล้วนะสองร้อยกว่าโวลต์นะครับ ยังไม่ได้บูตไฟนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวดูขาอื่น ไฟคำสั่งมีหรือยังเดี๋ยว ซี ซี ตัวนี้ก็สองร้อยกว่าโวลต์มานะฮะ นี่ลงกาว ไฟ control ขา C เดี๋ยวตอนนี้ต้องตั้งโวลต์น้อยๆดู อืม ขาอื่นไม่มีนะครับ อ่า ไม่มีไฟ ต้องใส่ตัว ไอ ซี นะครับ ถึงจะออก ไฟ control ย้อนกลับ อืม มีแค่สามร้อยบวกตรงนี้นะครับ มีไฟสองร้อย สามร้อยบวกตรงนี้ นี่ โอเค เช็คทางออกฝั่งนี้สิ ทางออกต้องไม่มีไฟนะครับ โอเค ยังไม่มีนะครับ ที่มาตั้งสิบโวลต์นะครับ กล้องกับโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างอยู่ โอเค ไม่มีไฟนะ ศูนย์โวลต์นะครับ โอเค ชักปลั๊กครับ ถอดปลั๊ก แล้วก็ discharge ไฟหน่อยนะครับ ด้วยหลอดไฟร้อยวัตต์นะครับ ตรงนี้นะฮะ คลายบรรจุนะครับ ก็เอานี่เป็นโหลดนะครับ อ่า ฝามันก็จะมีสว่างวาบหนึ่งนะครับ หลอดไฟ เช็คโวลต์ดูอีกทีนะครับ ต้องพยายาม discharge ทุกครั้งนะครับ เวลาซ่อม ดูว่าไฟเหลือกี่โวลต์นะครับ ห้าสิบโวลต์ไม่ขึ้นนะครับ โวลต์น้อยไม่เป็นไรนะครับ อ่าเหลืออยู่ที่ประมาณสองโวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาให้หมดเลยนะครับ แต่สองโวลต์ ไอ ซี ไม่น่าทำงานได้นะครับ แต่ก็ เอา เอาเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ให้เป็นศูนย์แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอบักกี้ใส่ ไอ ซี ตัวใหม่ดูนะครับ ว่าทำงานได้ไหมนะครับ โอเค อันนี้ก็บักกี้ ไอ ซี ไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ล้างฟิล์มนะครับ ใส่เข้าใหม่ก็ละ โอเค ต่อไปเราก็ต้องทำมาทำการวัดนะครับ วัด วัดตรง C printer นี้ก็ได้นะครับ หรือขา ไอ ซี ก็ได้ ว่าใส่ ไอ ซี ตัวใหม่ไปแล้วมีอะไรโหลดไหมนะครับ มีผิดพลาดอะไรไหม แต่นั้นนี้อย่าลืมว่าเช็คไดโองไดโอดรอบๆข้างนะครับ เอ่อบางบางอ่าอย่างก็ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ วัดนะครับ ตรง C นะครับ ตั้งคูณสิบนะครับ หรือคูณหนึ่งก็ได้นะครับขึ้นนะครับตอนนี้ สลับด้านนะครับ ต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะอีกด้านหนึ่ง โอเค ไม่น่าจะมีอะไรโหลดนะครับ โอเค ต่อไปก็เตรียมเสียบปลั๊ก แต่ที่แน่ต่อไปก็ จะต้องเปลี่ยนมิเตอร์เป็นดิจิตอลนะครับ เพื่อให้การอ่านค่าหรือดูได้ง่ายนะครับ คอนโดดูได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องตั้งเล้งอะไรมากมาย บางทีมิเตอร์เข็มมันมันจะดูไม่ชัดนะครับไม่ใช่อะไร คอนโดจะรำคาญซะก่อน โอเคคราวนี้ช่างแมวก็ตั้ง ดี ซี หนึ่งพัน โวลต์นะครับปุ่มมันก็อาจจะหายไปแล้วนะครับ เสียบไฟก่อนนะครับ ภาพสว่างแล้วดับลงนะครับ เช็ค ดี ซี เลยนะครับ ภาพอ่าที่สามร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ สามร้อยสิบสี่แล้ว โอเค เดี๋ยวเช็คตรงขาสี่มีไฟมาหรือยังนะครับ เหมือนมีไฟสวิงนะ เดี๋ยวจะ จิ้มไม่ค่อยโดน อ่ามีสี่โวลต์นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ร้อยสิบสี่นะครับตรงขา ที่เข้าสวิตชิ่ง ขาอื่นล่ะ อื่นให้เป็นศูนย์หมดนะ มีตรงขา control นี่อย่างเดียวแหละเดี๋ยว ลองตั้งไว้ที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ดูนะ มาเท่าไหร่กันแน่นะครับนะ อ่ะนี่นะ สี่จุด หกโวลต์นะครับ สี่จุดห้า สี่จุดหกโวลต์ ตัวนี้ต่อไม่ครบอยู่นะครับเดี๋ยว อ๋อจริงๆต้อง ไฟ ยังไม่จ่ายแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลอง test ดู switching มันมีอะไรโหลดแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลองชักปลั๊กดูนะครับ สี่คายบรรจุได้ไหม พี เอฟ ซี ทำงานแน่นอนแหละโอเค หรือว่าต้อง ต่อเป็นคำสั่ง on นะครับ ตามเดิมเขา หรือว่ามีอะไรโหลดในวงจรนะครับ เดี๋ยวดูอีกที เดี๋ยวคราวนี้จะย้ายไฟกัน ไปต่อตามที่รีเลย์เขาต่อนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งตัว push switch ตัวนี้ต่อคำสั่ง power เปิดนะครับอ่ะโอเคครับ ลองต่อแล้วนะครับ ก็ยังไม่ทำงานนะครับแสดงว่าวงจร switching ไอ ซี ยังไม่จ่ายแน่นอนนะครับ ต้องมีอะไรโหลดอยู่แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวไล่หาก่อนนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ